พามาดู GSX R1000R นะครับ ควบคุมคันเร่งโดยบังซิดพยาลิงนะครับ อดีตก่อนขับ R6 นะครับ ตอนนี้มาเป็น GSX R1000R นะครับ ตัว L8 L9 นะครับ มาดูนะครับในงานวันที่ 4 ตุลานะครับ เขาจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ ในรุ่นของ King of Suzuki นะครับ คนบ้าขี่ Suzuki นะครับ คนบ้าขี่ซูนั่นเองนะครับฉายานี้ มันมาจากความแรงทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ